อารันยังไงเมื่อโรมาโน่แฉยังหงไม่ล้มดีลอิซักจับตาต่อเนื่องแม้นิวคาสเซิลจะขวางทางก็ตามที อารันยังไงอยากจะย้ายแล้วเมื่อบาเยิร์นใกล้จะเป็นดีลคว้าตัวดิอาซไปร่วมทัพแล้วในเวลานี้ อารันยังไงให้เชลซีแชมป์สโมสรโลกทีมแรกปรับหงแค่แชมป์อินเตอร์คอนเฟเดเรชั่น อารันยังไงเผยอีคิติเกจะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลกี่ปีกันแน่
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เมื่องานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซักอย่างใกล้ชิดแม้ว่านิวคาสเซิลจะปฏิเสธข้อเสนอจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์พร้อมกับพนักของเสียบทันทีหากว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ โดยทางด้านของฝั่ง ทางของแดนลิเวอร์พูลพยายามที่จะเซ็นสัญญาหน้าเป้าตัวใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเป้าหมายหลักของพวกเขาก็คืออิซักโดยจะสโมสรยอมทุ่มเงินทำลายสถิติของตนเองจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์หรือราว ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทแต่ว่าสาริกาดงเองปฏิเสธอย่างไม่ใยดีจากสถานการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นทำให้มีสื่อหลายสำนักรายงานข่าวไปที่ทางตรงกันบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นเบนเข็มไปหาอูโกเอกิติเกนะฮะดาวยิงตัวเก่งอีซีแดงดำไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อหวังจะได้ตัวมาร่วมทัพในกรณีที่พลาดได้ตัวอิซักอย่างไรก็ตามนะผมอของทางด้านโรมาโน่ได้เปิดเผยบอกว่าทีมของกุนซืออาร์เน่ สล็อตยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ของกองหน้าทีมชาติสวีเดนอย่างต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งงานนี้เรื่องราวของอิซักขึ้นอยู่กับนิวคาสเซิลในตอนนี้โดยนิวคาสเซิลยืนยันในจุดยืนของตนเองแต่ถ้ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลก็พร้อมจับตาดูสถานการณ์ในครั้งนี้อยู่ตลอดเวลาโดยจากสถานการณ์นี้ดูเหมือนว่าอิซักเองนั้นมีแนวโน้มอยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไปแม้จะมีการรายงานข่าวที่น่าประหลาดใจบางกระแสออกมาว่าอันชีลานเองนั้นสโมสรจากซาอุดิอาระเบียได้เริ่มพูดคุยกับทีมงานของนักเตะที่เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะย้ายทีมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ บาเยิร์นมิวนิกใกล้จะได้ตัวหลุยส์ ดิอาซปีกของฝั่งลิเวอร์พูลหลังจากที่เตรียมจะยื่นข้อเสนอครั้งที่สามพร้อมกับเสนอเงื่อนไขสัญญาสี่ปีโดยการนี้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีขยับเข้าใกล้ในการที่จะคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งของฝั่งลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สามพร้อมเสนอเงื่อนไขสัญญาสี่ปีและค่าเหนื่อยปีละประมาณสิบสี่ล้านยูโรให้กับนักเตะโดยจะมีการประชุมระหว่างผู้บริหารของทั้งสองสโมสรในเร็ววันนี้ อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางดิอาซก็ได้ตกเป็นข่าวในการย้ายทีมอย่างจริงจังตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยมีบาร์เซโลนาและก็ทางด้านของฝั่งบาเยิร์นมิวนิก เป็นสองสโมสรที่ให้ความสนใจมากที่สุดแล้ว หลังทั้งสองทีมต้องการเสริมทัพตำแหน่งปีกเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าก่อนหน้านี้ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีล่าสุดเองนั้นจะปฏิเสธข้อเสนอสองครั้ง จำนวน ห้าสิบสอง ล้านยูโร และก็ หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรจากทีมเสือใต้ไปแล้ว แต่คาดการณ์กันว่าการเสนอครั้งที่สามเนี่ยจะตามมาในอีกเร็วๆนี้เป็นเวลาทั้งสิ้น สี่ ปี จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมจะได้รับค่าเหนื่อยประมาณปีละประมาณ สิบสี่ ล้านยูโรในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยซึ่งปัจจัยที่ทำให้ดีลนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก็เป็นผลสูงเนื่องจากว่าหลายแหล่งข่าวรายงานตรงกันเลยนะว่าบรูโน่ ดิอาซแสดงความต้องการย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังอยู่กับทีมมาแล้วสามฤดูกาลพร้อมกับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพอย่างละหนึ่งสมัยทั้งนี้แม้ว่าทางด้านของฝั่งเดโก้ผู้อำนวยการของอาสโมสรบาร์เซโลนาเองนั้นจะวางเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพปีกซ้ายแต่ว่าทางด้านของฝั่งสถานการณ์ทางการเงินของพวกเขายังเป็นรองของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งอาจจะทำให้ยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีกุมความได้เปรียบปีปิดดีลในครั้งนี้ ก็เป็นได้นะครับ เอาละยังไงฟีฟ่าประกาศยกให้เชลซีเป็นแชมป์สโมสรโลกทีมแรกอย่างเป็นทางการแล้วหลังซิลแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่สหรัฐอเมริกาเมื่อสัปดาห์ก่อนพร้อมกับปรับสถิติเดิมของลิเวอร์พูลแมนยูและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ทีมดังอื่นๆให้เป็นเพียงแค่แชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลโดยชัยชนะสุดเซอร์ไพรส์จากโคพาเมอร์ที่ยิงไปสองจ่ายไปหนึ่งช่วยให้ทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีผงาดคว้าแชมป์โลกพร้อมกับรับเงินก้อนโตและกลายเป็นสโมสรแรกที่ถูกบันทึกว่าเป็นแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอย่างเป็นทางการในระบบใหม่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้แฟนบอลช็อกไปมากกว่านั้นคือฟีฟ่าได้ปรับสถานะของแชมป์โลกสโมสรเดิมทั้งหมดรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันแปด ลิเวอร์พูลปี สองพันสิบเก้า และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ปี สองพันยี่สิบสาม ให้กลายเป็นเพียงแชมป์ฟีฟ่าอินเตอร์คอนติเนนทัลหรือว่าแชมป์ระหว่างทวีปในครั้งนี้เท่านั้นขณะที่ยอดทีมอย่างเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาที่เคยคว้าแชมป์ หลายสมัยก็ไม่รอดพ้นจากการปรับสถานะนี้เช่นเดียวกันโดยการแข่งขันสโมสรโลกเวอร์ชันเก่ามีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงปี สองพัน ก่อนจะจัดต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยมีทีมเข้าร่วมเพียงแค่ หกถึงแปด ทีมก่อนจะถูกยกระดับเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบ สามสิบสอง ทีมในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเชลซีคือผู้ชนะในเวอร์ชันใหม่โพสต์จากบัญชี Twitter ทางการของฟีฟ่ายืนยันสถานะใหม่ของเชลซีพร้อมแคปชั่นว่า The First Ever FIFA ซี ดับเบิลยู ซี Champion เป็นการย้ำชัดเจนนะว่าอดีตแชมป์ทั้งหลายเนี่ยถูกจัดไว้ในอีกหมวดไปแล้วในครั้งนี้ โดยแชมป์สโมสรโลกรูปแบบเดิม FIFA Continental ปี สองพัน เป็นของโครินเทีย ปี สองพันห้า เป็นเซาเปาโล ปี สองพันหก เป็นอินเตอร์นาซิอองนาน ปี สองพันเจ็ด เป็น เอ ซี มิลาน ปี สองพันแปด เป็นแมนยู ปี สองพันเก้า เป็นบาร์เซโลนา ปี สองพันสิบ เป็นอินเตอร์มิลาน สองพันสิบเอ็ด เป็นบาร์เซโลนา สองพันสิบสอง เป็นโครินเทีย สองพันสิบสาม เป็นบาเยิร์นมิวนิก สองพันสิบสี่ เป็นเรอัลมาดริด สองพันสิบห้า เป็นบาร์เซโลนา สองพันสิบหก เป็นเรอัลมาดริด สองพันสิบเจ็ด เป็นเรอัลมาดริด สองพันสิบแปด เป็นเรอัลมาดริด สองพันสิบเก้า เป็นลิเวอร์พูล สองพันยี่สิบ เป็น บาเยิร์นมิวนิก สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเชลซี สองพันยี่สิบสอง เป็นเรอัลมาดริด สองพันยี่สิบสาม เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนแชมป์สโมสรโลกรูปแบบใหม่ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า เป็นหน้าของฝั่งเชลซีในขณะนี้ อะไรยังไงนักข่าวฟาราวิชฮอว์กินรายงานข่าวบอกว่าอูโกเอกิติเก้จะเซ็นสัญญาในปี สองพันสามสิบเอ็ด กับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลจนถึง แม็กซิมัมเลยก็ว่าได้ ซึ่งการย้ายทีมของแข้งชาวฝรั่งเศสสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกใกล้เข้ามาแล้ว หลังจากที่ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้ ตามการรายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เอกิติเก้ได้แจ้งไปยังไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตว่าเขาต้องการจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูล แต่ยังไม่มีข้อตกลงใดๆระหว่างทั้งสองสโมสร นิวคาสเซิลสโมสรในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีม ได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเอกิติเก้ของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งทำประตูได้ ยี่สิบสอง ประตู และก็ทำแอสซิสต์ไปได้ สิบสอง ครั้ง จากการลงสนาม สี่สิบแปด นัด เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ผู้เล่นในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้กลับเลือกลิเวอร์พูลซะมากกว่า นอกจากนี้แล้วเอกิติเกยังคงไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในเกมกระชับมิตรปริซันนัดแรกที่พบกับทางด้านของ เอฟ เอส วี แฟรงก์เฟิร์ตในครั้งนี้ เราสามารถคาดเดาเหตุการณ์ได้และปัจจัยประการหนึ่งก็คือการลดความเสี่ยงของการการบาดเจ็บก่อนการโอนย้ายในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามไอทรัคยังไม่มีความปรารถนาที่จะขายเอกิติเก แต่ถ้าหากว่าราคาเหมาะสมและมีตัวแทนพร้อมแล้วอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธได้ อย่างไรก็ตามที่ทราบกันดีกันว่าทางสโมสรทางด้านของเอสเซนเป็นนักเจรจาที่แข็งแกร่ง พวกเขาได้รับเงินจำนวน เก้าสิบห้า ล้านยูโรจากปารีสแซงต์แชร์แมงสำหรับรันวารันโดโคโรมัวนีหลังจากที่ตัวนักเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้มาแบบที่ไม่มีค่าตัวเมื่อ สิบสอง เดือนก่อน ขณะเดียวกันก็ยืนกรานราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรสำหรับทางด้านของโอมานมัสมูช ซึ่งตอนนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยเหตุนี้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจึงมีฐานะทางการเงินที่ดี และไม่จำเป็นต้องขายก็เป็นได้ ซึ่งหากอีกิติเกออกจากดัชเชสแบงก์พาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้ เอส เอส จี ก็มีสิทธิ์จะเรียกร้องเงินอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรสำหรับทรัพยากรล้ำค่าของพวกเขาในขณะนี้ แอนโทนี เอรังกาแข้งป้ายแดงของนิวคาสเซิลชื่นชมอเล็กซานเดอร์ อิซัคเพื่อนร่วมสโมสรว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เรียกว่าดีสุดในโลก และไม่ว่าใครอยากจะเล่นกับเขาในครั้งนี้อยู่แล้ว โดยอนาคตของอิซัคกลายเป็นข่าวสัปดาห์นี้จากที่ลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในการที่จะเซ็นสัญญากับเขา และก็พร้อมยื่นข้อเสนอจำนวนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ โดยอย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลไม่คิดที่จะปล่อยให้แข้งทีมชาติสวีเดนย้ายออกจากทีมไปไหนจากทีมที่แข้งเป็นแข้งคนสำคัญของพวกเขาโดยก่อนตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เบนเป้าไปหาอูโกเอกิติเกของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแทนหลังจากที่สาริกาดงยืนกรานจะไม่ปล่อยอิซักออกจากทางทีมไป โดยเอลังกาก็ย้ายเข้าสู่ถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้เขาได้ลงเล่นนะฮะกับเพื่อนร่วมชาติเมื่อฤดูกาลเริ่มต้นใหม่ และเขาเองก็ชื่นชมว่าอิซักเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เรียกว่าดีที่สุดในโลก ถ้าคุณดูทีมนี้ และก็เห็นสิ่งที่พวกเขาทำในฤดูกาลที่ผ่านมา มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมนั้นย้ายมา เอลังกาก็ได้ให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ โดยคุณเองนั้นก็ได้เห็นใช่ไหมว่าทางด้านของนักเตะแบบริฟาเมนโตฮอลบรัตมันแททีมาไรช์โตนารีผมเนี่ยเอ่ยชื่อนักเตะทั้งทีมได้เลย สิ่งที่พวกเขาทำในฤดูกาลก่อนสุดยอดเลยนะ จากที่ดวลกับพวกเขาทั้งเหย้าและก็เยือน ในตอนที่เล่นให้กับฟอเรสต์ในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ